มาแล้วครับ กุ้งแม่น้ำต้มขมิ้นสูตรโกเจ๋งนะครับ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ นี่ฮะมีกุ้งมีข่านะครับตะไคร้ หอมแดงทุบนะครับ กระเทียมทุบ แล้วก็รากผักชี ใบมะกรูด นี่แหละขมิ้น แล้วก็พริกขี้หนูสวน มะนาว มะเขือเทศ แล้วก็ผักชีต้นหอมนะครับนะฮะมาแล้วมาเริ่มมาทำตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่เครื่องปรุงไปเลย นี่ฮะเกลือหนึ่งช้อนนะครับน้ำ น้ำตาลหนึ่งช้อน รสดีครับ แล้วก็กุ้งใส่ลงไปเลยน้ำเดือดครับ กุ้งสุกแล้วตามด้วยมะเขือเทศ นี่นะฮะบีบมะนาวใส่ไปเลย ปรุงรสเลยครับโดยน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนะครับ ตามด้วยผักชีต้นหอม เสร็จแล้วครับ กุ้งแม่น้ำต้มขมิ้นสูตรโกเจ๋งนะครับ อยากลองภาษาเหนือว่า เหมาะใบเหมาะเงาไอ้ล่ะเฮ้ย